แล้ววิถีกระสุนเนี่ยมันปรากฏเนี่ย นิติวิทยาศาสตร์ว่ามันต้องยิงจ่ออย่างนี้
ครับ
1 2 3เศษปืน
คือเขม่าอยู่ตรงนี้
มันถึงติดได้ไง เพราะว่าวิถีกระสุนที่ตัวศพผู้ตายเนี่ยมันจะเป็นวิธีจากล่างขึ้นบน แต่ วิถีกระสุนที่เข้าจากนอกรถมันเป็นบนลงล่าง
ขอแนะนำร้านอาหารครัวอัปสรร้านอาหารอร่อยในสโลแกนใส่ใจทุกจาน วัตถุดิบคุณภาพสดใหม่ไร้สารกันบูดไม่ใส่ผงชูรสมีเมนูอร่อยๆให้เลือกทานมากมายกว่า 70 เมนู อาหารจานเดียวมื้อกลางวันยอดฮิตและขายดีของทางร้านต้องนี่เลยราดหน้าไฟแดง มีบริการจัดเลี้ยงสังสรรค์มีชุดคาราโอเกะสร้างบรรยากาศความสนุกสนานฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพื่อนๆสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ครัวอัปสรพรีเมียมตลาดอตกสำรองโต๊ะติดต่อตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่มารับประทานอาหารร้านครัวอัปสรพลาดไม่ได้นะครับที่จะต้องลองชิมทุเรียนสวนคุณยายรับรองครับหวานหอมอร่อยถึงใจจริงๆเป็นของฝากก็ได้รับประทานเองก็อร่อยแน่นอนการันตีครับผม สวัสดีครับผมโอ๊ค วีพีครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับ FC รายการ เพราะว่าผมอยู่กับแขกรับเชิญท่านพิเศษต้องบอกว่าพิเศษมากๆแล้วก็น่าจะเป็นรายการผม ต้นๆเลยที่ได้รับโอกาสได้รับเกียรติจากท่านมาออกในวันนี้นะครับผมอยู่กับท่านสุขุมเชิดชื่นครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวท่านก่อนที่จะเข้าเรื่องราวที่ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆในวันนี้นะครับผมมีของมาฝากท่านครับผลิตภัณฑ์ดอยชานะครับสำหรับนี่เลยก็ขออนุญาตมอบให้ท่านหมดเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวใส่ถุงไว้ให้ก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆครับก่อนที่จะมารู้จักท่านและเดี๋ยวจะพูดคุยในเรื่องรายละเอียดของข่าวคราวที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับจริงๆแล้วท่านสุขุมได้เป็นคนที่ไหนฮะ
คนกรุงเทพครับกรุงเทพ
เกิดที่ไหน เกิดกรุงเทพ
ครับใช่ครับแถว
โตกรุงเทพเลย
ถนนเจริญกรุงยานนาวา ตรงข้ามกับเอชทีกฮะ
ครับ จริงๆชีวิตวัยเด็กของท่านเอาตอนเด็กๆประถมเลยนะท่านนะ
ครับครับครับ
ท่านมีความฝันและมี ไอดอลตอนเด็กว่าโตมาอยากเป็นอะไรครับ
คือไม่มีไอดอลครับเพราะคุณพ่อค่อนข้างจะเผด็จการมาก คุณพ่อส่งให้เรียนโรงเรียนอัสสัมชัญบางรัก เสร็จแล้วก็คุณพ่อบอกว่าให้ทำเรื่องธุรกิจอย่างเดียวเพราะคุณพ่อทำไม้ยางพาราเป็นเจ้าแรกในเมืองไทยเลยนะครับ แล้วก็ คุณพ่อบอกว่าห้ามยุ่งเรื่องการเมือง ห้ามทำหนังสือพิมพ์ ห้ามเล่นการพนันซึ่ง เรื่องการพนันเราไม่เล่นอยู่แล้วแต่หนังสือพิมพ์เราก็ทำการเมืองเราก็เล่น ซึ่ง พี่ก็ไม่คิดว่าพี่จะเข้ามาสู่วงการเมืองได้หรอก เพราะว่าครอบครัวไม่มีใครเล่นการเมือง ไม่มีใครรู้จัก ทำแต่ธุรกิจอย่างเดียว
ผมใช้คำนี้ได้ไหมครับว่าไม่ได้มีเวลาสนุกเหมือนเด็กคนอื่นเลย เพราะเป็นหนักไปทางธุรกิจที่บ้าน
ใช่ครับเพราะว่าสมัยก่อนคุณพ่อขับรถไปส่งไปโรงเรียนตอนเช้าเนี่ย คุณพ่อจะคุยเรื่องธุรกิจสัพเพเหระทั้งวันเกี่ยวเรื่องธุรกิจเราคิดว่าเอ๊ะเรายังเด็กทำไมพ่อมาคุยเรื่องธุรกิจอย่างเดียว ทำไมถึงไม่คุยเรื่องตลกหรือเรื่องเล่านิยายนิทานให้ฟังบ้าง แต่เนื่องจากคุณพ่อเป็นคนดุเราก็ต้องฟังอ่ะฟังทุกวันฟังเข้าหูทุกวัน
ครับ
จนกระทั่ง เกิดความเคยชิน ทีนี้สิ่งที่คุณพ่อทำมาตั้งแต่เด็กเนี่ย เราก็มาได้ประโยชน์ตอนโต บางเหตุการณ์ที่เราไปเจอปัญหาบางอย่างที่เราคิดว่าเราจะแก้ไม่ได้ มันก็มีเอา ฉุกคิดถึงความคิดพ่อแป๊ดเข้ามา อ๋อคุณพ่อสอนว่าทำอย่างนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาในด้านธุรกิจได้หลายๆเรื่อง แม้กระทั่งชีวิตในแต่ละวันนะครับ
ผมใช้คำนี้ได้ไหมฮะว่า ท่านเป็นเมล็ดพืชที่ถูกปลูกมาเพื่อทำธุรกิจกับบริหารเลยนะ
ใช่ครับเพราะเป็นลูกชายคนเดียวไง
ครับ แล้วตอนไหนที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองซึมซับเกี่ยวข้องกับ เกี่ยวกับการเมือง หรืออยากจะมาเกี่ยวข้องกับการเมือง อันนั้นเริ่มคิดได้ตอนไหน
หลังจากที่กลับจากต่างประเทศ
ครับ
พอเรียนจบมาแล้วเนี่ย ก็ คุณก็มาช่วยงานคุณพ่อ แต่ก็ เหมือนฟ้าบันดาลนะครับ จังหวะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ต้องเข้าไปบ้านจอมพลถนอมกิติขจรสรนอง ก็ได้พบผู้หลักผู้ใหญ่เยอะแยะหมดนะฮะ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งคุณพ่อถามว่าเธอไปทำไมบ้านจอมพลถนอม เข้าไปทำไม แล้วก็บอกว่าเข้าไปก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งขอให้เข้าไปเพราะอยากเจออยากพบเพราะเรา พี่อยู่ชมรมรวมใจพักไง อยู่วง สังคมพวกคุณหญิงคุณนายทั้งหลาย ทีนี้เมื่ออยากพบพี่ก็เลยเข้าไปพบ ก็ได้รู้จักท่านในฐานะคุณลุงบ้างคุณอาบ้าง ก็เรียกกันแล้วแต่ใครจะอายุมากน้อยกว่ากันนะครับทีนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีอยู่วันหนึ่งโรงงานพี่ที่ระยอง โดนผู้ว่าสั่งปิด โดยอ้างว่าเลื่อยวงเดือนน่ะ ไปเลื่อยไม้แปรรูป ก็สั่งปิดเนี่ยเขาห้ามเฉพาะไม้ต้องห้าม
ครับ
แต่ไม้ยางพาราที่มันเป็นไม้ที่เอาไปเผาถ่านเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามทำให้ไม้ที่มันเป็นไม้เนี่ยอ่อนแล้วเกิดการถูกกินจากปลวก แมลงเยอะแยะเนี่ย
ครับ
ทำให้มันเป็นเนื้อไม้ที่แข็งแรง แล้วก็ ปลวก แมลง จะไม่กินมันก็เอามาแปรรูปเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์เพื่อให้เกิดทรัพย์เรื่องเศรษฐกิจเพื่อส่งออกไปยังต่างประเทศ
ครับ
ทีนี้ เมื่อถามว่าเมื่อเราถูกผู้ว่าแกล้งเราทำไงคุณพ่อก็บอกว่าไหนเธอลองแสดงฝีมือดิเข้าไปบ้านผู้หลักผู้ใหญ่อะ
ครับ
ก็เลยโทรไปเรียนให้คุณนายหญิงนงนุชซึ่งเป็นลูกสาวของท่านจอมพลถนอม บอกคุณอาครับผมโดนแกล้งอย่างเงี้ยเขาบอกมาเดี๋ยวมาหาอาที่บ้านเลย พอไปเนี่ยเจอใครรู้ไหมครับเจอท่านพลเอกชาติชายชุนตะวัน
โอ้โห
ตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ครับ
แกก็เลยบอกเอาหลานเดี๋ยวเอานามบัตรของอาไปพบผู้ว่ามัน พอเราไปพบผู้ว่าเสร็จเนี่ยเราก็ใช้นามบัตรสุขุมเชิดชื่นไปก่อน รอ 3-4 ชั่วโมงเราก็ไม่ได้พบเพราะเราเด็กไง จนเราโมโหเราก็เลยชักนามบัตรนั้นไปให้พักเดียวครับไม่ถึง5 นาทีออกมาแล้วเอาแล้วท่านมาท่านก็ไม่บอกผม ก็ผมบอกคุณไปตั้งแต่ 3-4 ชั่วโมงในนามบัตรชื่อผมคุณก็ไม่ออกมา
ครับ
พอใช้นามบัตรนี้คุณก็ออกมา แล้วบอกว่าไงรู้ไหมครับ อาจจะเข้าใจผิด เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับ เดินเข้าไปในห้องไม่ถึง3 นาทีไม่รู้เช็คก็เปล่าไม่รู้ บอกกลับไปเรียนท่านนะครับทุกอย่างเรียบร้อยเชิญกลับได้เลยครับ เกิดการจีบเดี๋ยวผมจัดการเลย ไม่ถึง10 นาทีครับผู้จัดการโรงงานโทรไปบอกคุณพ่อที่กรุงเทพแล้ว บอกว่า ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
โอ้โหผลงานแรกเลย
ด้วยความที่คุณพ่อห้ามเล่นไงก็พยายาม อยู่เบื้องหลัง ก็มาเป็นที่ปรึกษาของ รัฐมนตรีอยู่หลายท่าน เพราะว่ามันไม่ต้องเป็นสสไม่ต้องเป็นสวไง
ครับ
แค่ที่ปรึกษาก็ไม่มีใครรู้ไงก็เราก็เป็นเพราะว่าวันหนึ่งกลางวันเนี่ยเราไม่ได้ไปเจอพ่อ
ครับ
เช้าเข้าบริษัทแล้วก็เราก็ออกไปหายไปเลย เราจะไปไหนพ่อก็ไม่ได้ถาม ทีนี้ <coughs> อยู่มาวันหนึ่งสว จะหมดวาระเมื่อปี 2539 แล้วก่อนหน้านั้นน่ะ พลเอกชวลิตก็บอกว่าให้ไปช่วยหาเสียงแถวอำนาจเจริญหน่อยเป็นจังหวัดที่แยกไปจากบน <coughs> พี่ก็ลงพื้นที่ไปทำพื้นที่ทำ หาเสียงในการสร้างความเจริญให้กับท้องถิ่นนะสร้างสนามฟุตบอล ทำจัดการกุศล ช่วยเหลือชาวบ้านช่วยการศึกษาเด็ก เพื่อให้เกิด เป็นเสียงแล้วก็เกิดเป็นบุญกุศลให้กับตัวเราเองด้วยนะ พอดีจังหวะวันที่21 มีนาคม 2539 สวรุ่นนั้นหมดสมัย ก็จะมีการโปรดเกล้าสวชุดใหม่ ก็คือ 2539 ถึง 2543 บังเอิญตอนนั้นอีกตำแหน่งที่พี่ลืมเล่าไปตอนนั้นพี่เป็นประธานสภาองค์การนายจ้างแห่งชาติด้วยเป็นมา 4-5 สมัยแล้ว เราก็ส่งใบสมัคร ส่งคุณสมบัติไปที่สำนักนายก ก็ปรากฏว่าเราก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าเป็นสมาชิกวุฒิสภา รุ่น21วันที่21 มีนาคม 2539 วันนั้นคุณพ่อก็ไม่รู้คุณแม่ก็ไม่รู้
ครับ
แต่ก็มีญาติๆโทรไปหาคุณพ่อบอกหลานเป็นสวนะคุณพ่อบอกสวบ้าอะไรล่ะ ฉันไม่เห็นจะรู้เลยมันเป็นฉันห้ามมาเล่นการเมือง
ใช่เป็นที่ปรึกษามาตั้งนานก็ไม่รู้
ใช่สมัยก่อนแล้วจนกระทั่งสมัยก่อนก็แป๊บแป๊บเดียวมีแพ็คลิงก์ไง
ครับ
ติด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 มาโทรหาพ่อด่วน เราก็โทรไปหาพ่อเธอมาฉันที่บริษัทด่วนรู้แล้วล่ะเรื่องนี้แน่นอนเลยไปถึงพ่อไม่ได้ดีใจนะ
ครับ
พ่อบอกเธอก็ฝืนคำสั่งฉันอีก แต่ลึกๆนะเขาคงจะดีใจแหละเพราะคำว่าพ่อ
ครับ
แต่เขาก็ไม่อยากจะให้เสียคำพูดเขาเพราะเขาห้ามเล่น
ครับ
ก็เป็นมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับแล้วเราก็ช่วยเหลือสังคมมาตลอด
หลังจากที่ ไปแอบคุณพ่อนะครับด้วยความที่ชอบการเมืองนะแอบไปเป็นที่ปรึกษาแล้วก็หลายท่านด้วยเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากมายอยู่ดีก็เซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือโอกาสมาแล้วว่าท่านเนี่ยอยู่ในวงการนี้มาจะมีประสบการณ์โดยวิสัยทัศน์วิธีคิดก็เลยได้ตั้งเป็นสว
ครับ
คุณพ่อก็เซอร์ไพรส์
ครับ
หลังจากนั้นเอาละสนามของสวหรือสนามการเมืองใหญ่ตอนนั้นต้องบอกเพื่อนๆว่าสวนี่อันนี้คือ สูงมากนะครับในยุคนั้นนะ
สวสมัยก่อนเนี่ยเป็นจริงๆสภา สมาชิกวุฒิสภาครับ มันเป็นสภาสูงเป็นสภาอันทรงเกียรติ
สูงมาก
ซึ่งให้มากลั่นกรองกฎหมาย กลั่นกรอง การทำงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเวลาเสนอเรื่องต่างขึ้นมาจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ยเราก็พยายามทำอย่างนั้น
ครับ ครับ พอท่านเข้าไปแล้วเอาละครับในวงการยุทธจักรตรงนี้ท่านเจอกับอะไรบ้างแล้วสุดท้ายก็ไปถึงจุดเปลี่ยนชีวิตเรื่องคดีท่าน
คือจริงๆมันไม่มีอะไรเลยนะครับต้องขออนุญาตเรียนว่าอย่างนี้ พี่ก็ไม่คิดว่าพี่จะมาเจอไอ้เรื่องแบบนี้นะ
ครับ
เนื่องจากว่าการโปรดเกล้า โดยการนำเสนอชื่อโดยสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นคนกลั่นกรองและคัดเลือกคุณสมบัติ บุคคลที่สมควรที่จะได้รับตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็ กราบบังคมทูลเพื่อโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม กลายเป็น หลังจากที่รับการโปรดเกล้าแล้วเนี่ยพี่ก็ได้รับโทรศัพท์จาก มาเฟียเมืองไทยท่านหนึ่ง โทรให้ไปพบ พยายามจะขอให้ลาออก จนมันทราบภายหลังว่าที่ให้ลาออกเพราะว่า รายชื่อที่เขาอยากจะให้เป็นเนี่ย ถูกหยิบออก พี่ก็ไม่ทราบว่าใครหยิบออกเพราะพี่ไม่ได้หยิบแน่เพราะพี่ไม่มีความสามารถขนาดนั้น
ครับ
ก็ เขาก็ค้นหาว่าชื่อคนที่ชื่อถูกหยิบออกไปแล้วใครเข้ามาแทน ทั้งที่ชื่อของชื่อผู้ใหญ่ท่านนั้นอยู่ในโผมาตลอดบังเอิญชื่อพี่ไปโผล่เข้ามา มันก็เลยกลายเป็น ศัตรูทางใจ ซึ่งตอนนั้นเรา30 กว่า เรามาเฟียท่านนั้นก็ใหญ่มากด้วย แทบจะใหญ่ค้ำประเทศอะนะครับ เราก็ ถือว่าเรามาแบบถูกต้องไม่ได้ไปเบียดเบียนใครไม่ได้ไปปล้นใครมา ก็จบในขณะนั้นหนึ่ง พอมีเหตุการณ์ การฆ่ากันตาย ซึ่งครอบครัวที่ถูกฆ่าพี่ก็รู้จักเพราะพี่เคยร่วมทำธุรกิจกับมารดาเขา ซึ่งในขณะนั้นคุณพ่อพี่นะแท้ๆก็ป่วย ขั้นโคม่านะอยู่ห้อง ICU มาตั้งหลายเดือนโรงพยาบาลพระราม 9หลังจากที่เขาถูกยิงตาย4 วันคุณพ่อพี่ก็เสียชีวิตเหมือนกัน ซึ่ง ในขณะที่เขาถูกยิงตายเนี่ย คุณพ่อพี่ป่วย ไม่ต่ำกว่า6 เดือน เรื้อรังมาตลอดโคม่าหนักด้วยมะเร็งตับ
ครับ
ซึ่ง ความคิดของลูก ซึ่งพ่อกำลังจะตายอ่ะวันไหนไม่รู้ เราจะมีอารมณ์ไปฆ่าคนเหรอ นี่ข้อที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ข้อที่สอง การฆ่าคนเนี่ยมันต้องมีเหตุผลหลักๆฆ่าแล้วได้ประโยชน์ ที่ถามว่าตอนนี้ พอเกิดเหตุการณ์เนี่ยพี่ไม่ได้ได้ประโยชน์พี่กลับเสียประโยชน์ ตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเพิ่งดำรงตำแหน่งอยู่
ครับ
2บริษัทไฟแนนซ์ที่เราเปิดอยู่3กิจการรถยนต์ กิจการอีกหลายอย่างที่เราทำอยู่ในขณะนั้นนะครับ เราจะทำร้ายตัวเองด้วยการที่เราเคยร่วมลงทุนกับมารดาผู้ตายด้วยเงิน100 กว่าล้าน ซึ่งมีการแลกเปลี่ยนถูกต้องไปแล้วบันทึกข้อตกลงก็ถูกตรวจสอบโดยนิติวิทยาศาสตร์ของกรมตำรวจเรียบร้อย แต่ก็มี การทำหลักฐานเท็จ ขึ้นมาเพื่อให้เรา ต้องรับโทษ หาเราเป็นผู้จ้างวานเอาคนไปซ้อมเอาคนไป เอาไฟจี้นะครับสิ่งที่พี่พูดเนี่ยพี่ไม่ได้พูดจาก พี่นึกอยากจะพูด แต่สิ่งที่พี่พูดเนี่ยคือสำนวนที่เกิดขึ้นบนศาล ซึ่งพี่คัดเอกสารไว้ทุกฉบับเลยแล้วก็ให้ศาลรับรองเอาไว้ด้วยที่พร้อมจะโชว์ให้กับสื่อโชว์ให้ใครเมื่อไหร่ก็ได้ หนึ่งนะครับหนึ่ง ไม่ว่าจะท่านจะเป็นนักกฎหมายจะเป็นตำรวจอัยการ หรือประชาชนที่ คิดว่าน่าจะมีความรู้อยู่บ้างเนี่ย ผมอยากจะฝากไว้นะครับว่าคดีเนี่ยคนตายถูกยิงด้วยปืน นะครับถูกยิงด้วยปืน แต่ปืนในคดีนี้ไม่มีครับ ไม่มี แล้ว เจ้าที่ตำรวจชุดนั้นน่ะชุดที่ทำคดีเนี่ย อ้างว่าจำเลยรับสารภาพ ผู้ต้องหารับสารภาพด้วยความสมัครใจ แต่ผมก็ต้องถามว่าเมื่อสมัครใจแล้วจะปืนอยู่ไหน ตอบทุกเรื่องได้ทำไมตอบว่าปืนอยู่ไหนไม่ได้เพราะปืนเนี่ยเป็นวัตถุ ที่มีชีวิต ที่ผมใช้คำว่าวัตถุที่มีชีวิตก็คือว่าไม่สามารถสูญหายไปจากโลกได้ ไม่ว่าจะไปโยนน้ำโยนทะเลโยนตรงไหนมันก็งมเจอ ถูกไหมครับเผาไฟมันก็ยังมีเศษ เป็นเศษเหล็กอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนตายตายด้วยปืนแต่ไม่มีอาวุธปืนแล้วอ้างว่าคนมือปืนรับสารภาพด้วยความสมัครใจเนี่ยผมต้องถามท่านผู้ฟังว่าเชื่อหรือไม่นะครับสอง เรื่องจริงเนี่ย ผู้ตาย ถูกดักยิงจาก มือปืน ซึ่งซ้อนจักรยานยนต์ในวันนั้นผมไม่ทราบว่าเป็นใครแต่ผมเชื่อ 100% ว่าไม่ใช่จำเลยที่ถูกฟ้องร่วมกับผม ซึ่งตำรวจไปจับมานะครับ ถ้าเขาเป็นคนยิงจริงเนี่ยผมต้องขออนุญาตเรียนถามว่าแล้ว ถ้าเขารับสารภาพด้วยความสมัครใจทำไมเขาบอกไม่ถูกต้องเปลี่ยนแผนประกอบคำรับสารภาพตั้ง3 ครั้งแต่สิ่งที่ค้านกันท่านผู้ชมฟังดีนะครับ เรื่องจริงเนี่ยถูกยิงจากภายนอกรถยนต์ซึ่งยิงผ่านกระจกรถยนต์ แต่ผู้ตายนั่งอยู่ภายในรถ ทีนี้จะเข้าถึงความรู้ทั่วๆไปนะครับว่าเมื่อเรายิงคนยิงผ่านกระจกรถเนี่ยถามว่าเศษดินปืนมันไปติดตัวผู้ตาย ตรงข้อพับศอกด้านในได้อย่างไรข้อที่หนึ่งสอง วิถีกระสุนที่ยิงจากนอกรถยนต์เนี่ย มันไม่มีทางปรากฏตามนิติวิทยาศาสตร์ ได้เนื่องจากมันยิงห่าง แต่แผลที่ผู้ตายถูกยิงเนี่ยมันเป็นการยิงประชิด ยิงจ่อประชิดตามคำเบิกความของ ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ก็เบิกความพันตำรวจโท กิรติแปลกบรรจงรองผู้อำนวยการสถาบันก็เบิกความ ซึ่งมันค้านกับข้อเท็จจริงทั้งสิ้นนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญคือว่ายิงจากนอกรถ แต่มีอยู่นัดหนึ่งครับที่มันแปลกมากมันถูกยิงจากศีรษะ ซึ่งมันยิงจากข้างบนแล้วมาตรงที่คาง ผมถามว่าหลังคารถมันก็ไม่มีรอยอยู่แล้วมันยิงจากข้างรถมันยิงยังไงครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด แล้วอีกประเด็นสำคัญก็คือว่า เมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยยังไม่รู้ใครเป็นคนร้ายตัวจริง
โอเคท่านเดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องนี้เดี๋ยวขออนุญาตท่านจำลองท่าหน่อยสิผมกำลังนึกภาพตามเพื่อนๆเพื่อนๆลองนึกภาพตามผมนะฮะ สมมติเอาจำลองเหตุการณ์แรกก่อนถ้ามือปืนขับมอเตอร์ไซค์มาตาม pattern เลย
ครับ ครับ
ขับสวนมาแล้วยิงปั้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 งเนี่ยกระสุนทะลุประตูทะลุกระจกเข้ามาเนี่ยก็จะไม่มีเขม่าติดที่ตัวของผู้เสียชีวิต
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับอันนี้ pattern ที่หนึ่ง ส่วนอีกโมเดลหนึ่ง ที่ท่านบอกว่าศพ เอียงมาทางซ้าย
ครับ
และกระสุนเนี่ยเข้าทางขวา
ครับ
ในลักษณะเฉียงขึ้นบน
เพราะภาพในที่เกิดเหตุที่ถ่ายปรากฏรูปตามเอกสารบนศาลนะครับ
ครับ ครับ
ผู้ตายถูกนอนตะแคงมาทางด้านเกียร์
ครับ
แล้วก็มี
สมมติผมเป็นผู้เสียชีวิตอ่ะท่าน
ครับใช่ครับ
ผมเอียงอย่างนี้ท่านลองวิถีกระสุนเป็นไงฮะ
ครับใช่ อย่างเงี้ยแล้ววิถีกระสุนเนี่ยมันปรากฏเนี่ย นิติวิทยาศาสตร์ว่ามันต้องยิงจ่ออย่างนี้
ครับ
1 2 3เศษดินปืน
คือเขม่าอยู่ตรงนี้
มันถึงติดได้ไง เพราะว่าวิถีกระสุนที่ตัวศพผู้ตายเนี่ยมันจะเป็นวิธีจากล่างขึ้นบน แต่ วิถีกระสุนที่เข้าจากนอกรถมันเป็นบนลงล่าง ซึ่งถ้าบนลงล่างมันควรโดนแถวแถวบ่า ซึ่งมันถูกยิงเข้าไปหรือโดนหน้า แล้วก็บนลงล่างมันไม่ใช่มาโดนชายโครงซึ่งมีไอ้ประตูรถบังอยู่แล้วก็มือก็บังอยู่
และเขม่าติด
แล้วเขม่าก็ยังติดอยู่เศษดินเป็นเศษดินปืนนะครับไม่ใช่เขม่า
และอ๋อเป็นหนักเลยเป็นเศษดินปืนเลย
เศษดิครับเพราะว่าการยิงนะฮะออกจากปากกระบอกปืนเนี่ย
ครับ
ถ้ายิงประชิดเนี่ย มันอย่างมันกรวยมันจะแคบแต่พอยิงห่างมันจะกว้างขึ้นกว้างขึ้นจนกระทั่งกลายเป็นเขม่าแต่ยิ่งใกล้มันจะเป็นเศษเลย
ทีนี้ตัดมาอีกแบบหนึ่งสมมุติผมเป็นคนขับนั่งงี้ถ้าคนร้ายจอดมอเตอร์ไซค์ประกบยิงก็จะต้องปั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 งก็คือจะเข้ามาระยะนี้แล้วผมก็ฟุบไปได้เหมือนกันแต่จะไม่มีเศษดินปืน
ใช่ ใช่ครับ ใช่เพราะมันยิงผ่านกระจกนะครับ
มันจะมาแต่ตะกั่ว
ครับยิงผ่านใช่ถูกต้องครับ
ถูกไหมมีแต่ตะกั่วมา
ถูกต้อง แล้ววิถีกระสุนมันควรจะเป็นบนลงล่างคนซ้อนมอเตอร์ไซค์มันต้องสูงกว่าคนนั่งรถยนต์ 100% ใช่ใช่ไหมครับใช่
ต้องสูงกว่า อาจจะไม่ต้องตกลงอย่างนี้ ตามที่เกิดเหตุทั่วไป
หรือไล่จากหน้ามาเลยยิงจากหน้ามาแขนหรือเมื่อรถไปขับมันจะห่างไปเรื่อยอาจจะโดนบ้างไม่โดนบ้างแต่นี่มันเข้าเป็นกลุ่ม
คราวนี้มาถึงเมื่อกี้ผมติดใจอยู่เรื่องหนึ่งกระสุนปริศนาเข้าศีรษะ
ใช่ครับ
อันนี้คงงง
ใช่ครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับอะไรรู้ไหมครับ ในตำรวจชุดจับกุมคดีนี้ไม่ยอมมาเบิกความต่อศาล เพราะกลัวว่าผมจะถามว่าใครสั่งให้คุณไปจับ แล้วในขณะที่คุณไปจับเนี่ย คนร้ายที่ทั้งสี่คนที่คุณไปจับเขาในบ้านตี 5กว่านี่ยังมายามวิกาลเนี่ย ในขณะที่ไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้าไม่มีหลักฐานการกระทำความผิด ไม่มีหมายเรียกไม่มีหมายจับแล้วคุณไปจับเขามาได้ยังไง
สวัสดีครับผม โอ๊ค วีไอพี ครับเพื่อนๆครับบอกเลยวันนี้ไม่ว่าจะเป็นโควิดในอดีตโควิดปัจจุบันและโควิดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตผมกับคุณแม่แอลไม่กลัวแล้วครับเพราะตอนนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ดอยชานะครับทานแล้วสร้างภูมิคุ้มกันนะครับเพื่อนๆเริ่มจากตัวนี้ครับดอยชากระชายขาวและขิงผงนะครับเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มพลังงานลดความเหนื่อยล้าบำรุงกระดูกและฟันและมีอนุมูลต้านโควิดด้วยนะครับ ต่อไปครับเพื่อนๆครับดอยชากระชายขาวและขิงผงผสมน้ำผึ้งมะนาวช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอแก้ไอบำรุงหัวใจและหลอดเลือดต้านการอักเสบครับและตัวนี้ก็สามารถสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโควิดได้ด้วยนะครับตัวที่3นะครับดอยชาขิงผงผสมน้ำผึ้งยูสุครับบำรุงหัวใจและหลอดเลือดควบคุมน้ำตาลในเลือดบรรเทาปัญหาทางเดินหายใจ และอาจป้องกันมะเร็งบางชนิดได้นะครับตัวที่4ครับดอยชาขมิ้นชันผสมน้ำผึ้งมะนาวลดความเสี่ยงมะเร็งช่วยบรรเทาอาการอักเสบปวดข้อบำรุงสมอง และตัวที่5ครับดอยชามะขามป้อมผสมน้ำผึ้งยูสุสารต้านอนุมูลอิสระอันทรงพลังมีวิตามินซีสูงควบคุมน้ำตาลในเลือดปรับปรุงการย่อยอาหารและที่สำคัญครับเพื่อนๆครับอันนี้ดอยชามหามงคลครับรุ่งเรืองร่ำรวยเพิ่มทรัพย์โชคลาภอันนี้เพื่อนๆสามารถซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นของขวัญวันปีใหม่วันสงกรานต์วันเกิดหรือใส่บาตรถวายพระก็ได้
วันนี้แม่แอ๋วก็ขอฝากดอยชาทั้ง 5 ชนิดนี้นะคะ ก็คือ FC ทุกท่าน ใครที่ ยังขาดสารอาหารตัวไหนก็หาซื้อมารับประทานได้นะคะ
ชาของเรานะครับที่เป็นสมุนไพรนั้นสามารถบำรุงร่างกายช่วยให้ผิวพรรณดูสดใสลายชุ่มชื้นชาบางตัวนะครับดื่มบำรุงร่างกายสามารถช่วยลดความเครียดและทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ชาบางตัวนะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยเสริมภูมิคุ้มกันช่วยบำรุงเลือดและก็ชาสมุนไพรบางตัวนั้น สามารถช่วยปรับปรุงการทำงานของระบบย่อยอาหาร พูดง่ายๆว่าประโยชน์ของชาสมุนไพรนั้นมีมากมายบางชานะครับสามารถช่วยให้ร่างกายสดชื่นและกระปรี้กระเปร่านอนหลับลึกนอนหลับดีตื่นมาทำงานมีคุณภาพและการดื่มชานั้นสิ่งที่ผมชอบก็คือร่างกายและลำไส้สามารถดูดซับได้เร็วกว่าทานแบบแคปซูลครับเมื่อท่านได้ชิมนะครับท่านจะทราบเลยว่ากลิ่นต่างๆจากชาในแก้วนี้มาจากสมุนไพรล้วนๆนะครับทุกตัวนี้สามารถทานได้วันละ3ครั้งเลยนะครับตามต้องการนะครับ
ผมโฆษณาให้เลยผมกินประจำเพราะผมเนี่ยไปออกรายการประจำ สัมภาษณ์สื่อมวลชนทุกวันอย่างวันนี้ก็ไปออกมา2รายการ วันหนึ่ง 3-4 รายการแล้วบางทีรายการเนี่ยตัวเนี้ยดีมาก ทำให้ชุ่มคอนะ
เนี่ย
แล้วก็เสียงดีไม่แหบไม่แห้งเอาว่ากันตรงๆนะ
ส่วนตัวนี้เพื่อนๆครับอันนี้เป็นโปรโมชั่นอันนี้คือตัว signature ของดอยชานะครับอันนี้คือดอยชามหามงคลนะครับ รุ่งเรืองร่ำรวยเพิ่มทรัพย์โชคลาภเพื่อนๆครับตรงนี้ตัวนี้พกติดรถพกติดกระเป๋าครับอยากดื่มสีอะไรฉีกซองเหมือนกาแฟใส่น้ำปุ๊บสะดวกชงทานได้เลย
ครับเอา นี่ ทั้งน้ำร้อนทั้งน้ำเย็นป่ะหรือน้ำร้อนอย่างเดียว
ได้ทุกน้ำเลย น้ำเย็นก็ได้ครับทุกน้ำเลย
น้ำเย็นก็ได้นะครับทุกอย่างมีประโยชน์หมดนะครับแล้วแต่จะเลือกใช้ว่าจะใช้ชนิดไหนดีถ้าเสียงแหบเสียงแห้งก็ตัวนี้นะครับพลังก็ใช้ตัวไหนแต่ก็ว่าไปเรื่อง
ครับ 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 ครับ
ส่วนตัวนี้พกสะดวก ไปต่างจังหวัดง่ายต่อการกินการพกครับ
สำหรับเพื่อนๆ FC รายการ โอ๊ค VIP ที่สนใจนะครับสามารถ add ไลน์แอดที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับตอนนี้เรามีขายใน Golden Page แล้วและท่านก็สามารถสั่งซื้อได้ช่องทาง Lemon Farm นะครับอันนี้เป็นช่องทางออฟไลน์สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee เพื่อนๆครับและที่พิเศษกว่านั้นเฉพาะรายการ โอ๊ค VIP ครับถ้าเพื่อนๆ add ไลน์นี้ทักมาบอกว่าสนใจชานะครับไม่ว่าชนิดไหนก็ตามจากปกตินะครับที่ขายใน Shopee สั่งในรายการโอ๊คลดเหลือซองละ 70 บาททันทีครับ ส่วนซองใหญ่ที่เป็นชามหามงคลนะครับ บอกว่ามาจากรายการโอ๊ค วีไอพี ครับ รับไปเลยเหลือแค่ซองละ100 บาทนิดนึงครับ
โอ้โหอร่อย อร่อยมากมี รสขิงเนี่ย
ราคาถูกขนาดนี้กับสุขภาพของท่าน บอกว่ามาจากรายการโอ๊ค วีไอพี รับส่วนลดไปเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับผมโอ๊ค วีไอพี ครับวันนี้ผมมาอยู่กับพี่อ้วนและพี่สอนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณมากเลยที่มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำดีๆให้บ้านผมก่อนอื่นเลยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วผมขอถามนิดนึง
ค่ะ
เครื่องกรองน้ำตัวนี้เป็นของพี่สองคนเองใช่ไหม
ครับผม
แล้ว ทำไมเครื่องกรองน้ำตัวนี้ถึงเจาะจงติดให้บ้านผมมันมีความพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงฮะ
เครื่องกรองน้ำอันนี้มันสามารถขจัดโคลนกลิ่น แล้วก็บางทีเราอาบน้ำเราจะรู้สึกคันตัวแต่พอติดตั้งเครื่องเขาเรียกกรองดักหน้ามากดักตะกอนดักกลิ่น
ครับ
มันจะทำให้น้ำเราใสสะอาด
แล้วราคาติดตั้งชุดนี้กี่หมื่น
ปกติมัน 12,800 บาทแต่ถ้ามาจากรายการพี่โอ๊ค
ครับ
VIP เราจะติดให้ราคา 6,800 บาท
6,800 บาท
ใช่
โอ้โหเหมือนได้ฟรี
ใช่
แล้วท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดมาจากรายการผมขออย่างหนึ่งได้ไหม ฟรีค่าติดตั้งได้ไหมค่าแรง
ได้ค่ะฟรีค่าติดตั้ง
ฟรีค่าแรง นะในบริเวณ
ไม่เกิน200 โล
จากนครสวรรค์
จากนครสวรรค์
สิงห์บุรีอุทัยสุพรรณ
ได้หมดครับ
ขึ้นไปทางเหนือ
ไม่เกิน200 โล
ไม่เกิน200 โล
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นFC ที่ชมรายการผมแล้วอยู่จังหวัดไกลๆก็ไปได้หมด
ได้หมด
ทั่วประเทศ
เพียงแต่ว่าขอค่าน้ำมันให้หน่อยนะครับ
นึกว่าสงสาร
ครับสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่อ้วนแล้วก็พี่สอนด้วยที่มาติดตั้งให้บ้านผมวันนี้นะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยท่านผู้ชมครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้ เบอร์พี่อ้วนแล้วก็เบอร์ของพี่สอนนะครับแล้วก็บอกมาว่าจากรายการ OVP ติดต่อมาได้เลย
ใช่
ติดตั้งฟรีทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ใช่
สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่า
ด้วยประสบการณ์ 20 ปี เราจึงคัดสรรสิ่งดีๆให้กับคุณ